สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะวันนี้ intro นี้มันต้องเซ็กซี่กันหน่อยใช่ไหมคะไม่รู้ว่าเราจะเซ็กซี่ไหวไหมเพราะเรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังรอบบ้านผ่านเมืองอันนี้มีเรื่องของความรักมีเรื่องของความเซ็กซี่ อยู่พอสมควรทีเดียวเชียวค่ะไปดูกันค่ะเรื่องอะไร ค่ะหลังจากที่วันนี้มีโพสต์อันหนึ่งนะคะทำให้รู้ว่าแน่นอนละ คู่รักคู่หวานแห่งกกอกที่ตั้งแต่ จากผักสวนครัวแปลงผักโหระพา ย้ายมาถึงสวนกล้วยกกอกเนี่ยนะคะเป็นคู่รักหวานแหววรักกันดีมากไปไหนไปด้วยกันมีการ ลงทุนร่วมกันนะคะมีนั่นมีนี่มีใช้เงินกองกลางขายท่งขายที่สารพัดหวานแหววมากวันนี้สะบั้นรักกันซะแล้วค่ะ ดิฉันเคย ดิฉันเคยชี้ ให้ฟัง มาพักใหญ่แล้วว่าไม่เห็น ไปด้วยกัน ไม่เห็นไปโพสต์ไปเม้นไปอะไรด้วยกันเหมือนแต่ก่อน ดูเหมือนจะฉายเดี่ยว เกิดอะไรขึ้น รักจางที่บางกกอกหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แล้ววันนี้ก็เป็นจริงแล้วมีโพสต์ แฉโพสต์อะไรไอ้ผู้ชายที่กลายเป็นแมงอะไรสารพัดกันไปนะคะ ก็เลย ไปไล่หาดูว่า จริงเท็จประการใดแค่ไหนดิฉันก็ไปเจอ ว่า คนบางคนจะร่วมลงทุนกันอีกแถวมุกดาหาร แต่ปรากฏว่าดิฉันพลาดไปถนัดใจเพราะความที่ไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลย ในช่องของคนที่เป็นคนไหนเจ้าทุกข์นะคะมีคนที่เป็นเจ้าทุกข์ พอเข้าไปดูวันนี้ปรากฏว่ามันเด้งขึ้นมา ก็ เขา ปกติเขาจะเปิดเพลงขึ้นไลฟ์เปิดเพลงเป็น เปิดเพลงไปด้วยแล้วคนก็มาทักทายกัน ทีนี้หน้าปกดิฉันก็เพ่งมองอยู่ก็เอ๊ะเป็นนักร้องคนไหนหรือเปล่าหน้าตาดีเนาะหุ่นเหินอะไรนี่ดูผู้ดีผู้ดีดูสวยเจียวแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะคะดูอายุยังน้อย แล้วปรากฏว่าเอ่อพอไปเพ่งดูแล้วก็ไปดูแอดมินประแจที่อยู่ในช่องเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งชื่อแอน ตามภาพถัดไปค่ะ ค่ะคุณแอนก็เป็นแอดมินอยู่ในช่องของเสือซ่าเนี่ยนะคะ ดิฉันอ่านคอมเมนต์ของคุณแอนแล้วรู้สึก แปลกๆคือเขาไม่ออกชื่อนะแต่จะพูดว่าคืออย่าไปเชื่อคนนี้รั่วคนนี้เพ้อไปวันวันหนึ่งคนนี้เขาก็จะพิมพ์สั้นๆแต่แบบรัวๆรัวๆรัวๆดิฉันเข้าใจได้ว่าน่าจะหมายถึงโพสต์ชุมชนของช่องที่ดิฉันเอาออกมาพูดถึง นั่นแหละว่ามีการสะบั้นรักกันแล้วอย่างแน่นอนรักจางที่บางกกอกนี่นะคะ คุณแอนก็จะโพสต์อันนี้รัวๆจากนั้นพอเพ่งดู ใบหน้า มันก็เห็นไหมคะมันก็คล้ายกับปกอันนี้วันนี้ ดิฉันก็เลยเข้าไปดูใน ช่องหน้าช่องใหญ่ พอเห็นปุ๊บไอ้ ยะต้องร้องอันนี้เลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะไลฟ์หรือวิดีโอการเปิดเพลงอะไรเนี่ยก็จะมีแต่แอดมินคนนี้ขึ้นเป็นหน้าปกมันบ่งบอกมันบ่งบอกอะไรชัดเจนว่านี่ละนะ มันต้องมันต้องมีอะไรมากพิเศษกับการเป็นแอดมินคือคงน่าจะมีใจเอ่อเป็นแบบว่า ปฏิสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วถ้าดูเวลาแล้วมันก็ตรงตามกับที่ดิฉันเคยพูดว่าเขาห่างกันมาพักหนึ่งเขาจืดจางกันไปพักหนึ่งนะคะ กับคู่รักความเป็นคู่รักกกอกมันต้องมีอะไรหรือเปล่ามันก็คงจะมีจริงๆพอเราเห็นมีโพสต์เพลงก็จะมีสไตล์เดียวกันคือส่งดอกกุหลาบส่งอวยพรวันเกิดส่งวาเลนไทน์ส่งอะไรอย่างนี้แล้วคู่รักกกอกคนเดิมที่หอบกันมาตั้งแต่ แปลงผักโหระพานั่นเนี่ยนะคะก็ เคยเพ้อเคยฝันเคยอย่างนี้อย่างงู้นแต่อยู่อันนั้นอยู่ใน Facebook นะคะอยู่ใน YouTube เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเพราะตอนนั้น ฝ่ายหญิงยังยังไม่ได้เข้ามามีช่อง YouTube แต่ยังไม่ได้อะไรมีไว้เป็นคอมเมนต์มีไว้อะไรเท่านั้นเองตอนนี้เริ่มโพสต์ชุมชนเริ่มเปิดเพลงบ้างเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เห็นชัดว่ามีเปิดเพลงอีกคนหนึ่งก็พูดทำนองว่าคืออย่าไปเชื่ออย่าไปอะไรคนนี้แล้วแอดมินคนเก่าๆหลายๆคนดูเหมือนจะหายไปนะคะก็จะมีใหม่ๆขึ้นมาแววแววแบบแบดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแทน ไปดูอันถัดไป สองภาพถัดไปแล้วก็จะว้าว Oh no I can't believe เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ต้องบอกเลยว่าบางคนเห็นแล้วก็ใจจะขาดร้อนร้อน ใจจะขาดแล้วเอ่ยต้องร้องเพลงนี้กันเลยนะคะ ค่ะวันวาเลนไทน์ก็มีการมอบช่อกุหลาบเปิดเพลงมอบช่อดอกไม้แล้วก็มีเพียงคนเดียว ที่คือออกมารับสมอ้างว่าขอบคุณนะคะตาจ๋าสุดที่รักของหนูจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปิ๊จุ๊บปิ๊กันแล้วก็มี เอ่อคนนี้คุณลักษณ์เนี่ยเราจะเห็นอยู่ในช่องไอ้ไหลบ่อยๆก็จะมี เอฟ ซี ของช่องตาจ๋าเนี่ยแหละค่ะที่เข้าไป สนับสนุนไอ้ไหลอยู่บ่อยๆวันนี้เอ่อตาจ๋าคนนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์ในช่องไอ้ไหลอยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความผูกพันกัน เราจะเห็นกันชัดเจนมีการส่งดอกไม้แล้วคนอื่นก็มารับสมอ้างและแทบจะเป็นคนเดียวที่ได้รับหัวใจ จากเจ้าของช่องก็ต้องคิดว่าก็น่าจะเป็นคนพิเศษล่ะค่ะก็เหมือนกับคู่รักกกอกคนเดิมที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษเขาเปิดเพลงให้เราเขา ก็มีการพร่ำเพ้อมีการอะไรกันสารพัดอ่ะนะคะ นี่ค่ะทุกคนคงรู้ว่าเป็น เฟซบุ๊ก ของใครนะคะก็มีการพร่ำเพ้อดอกไม้ดอกกุหลาบความรักเสียงเพลงหวานฉ่ำแบบนี้เหมือนกันค่ะ เหมือนกับคุณแอนที่ รักตาจ๋าตาจ๋า เปิดเพลงวาเลนไทน์ดอกไม้ดอกกุหลาบไม่ต่างกันเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะเป็นที่มาของ intro ว่าแม่มันเซ็กซี่เหลือเกิน มันเซ็กซี่เหลือเกินตอนนี้ก็แน่ชัดแล้วล่ะค่ะว่า รักจางที่บางกกอก แล้วใครจะเป็นรายต่อไปอันนี้แน่ชัดแล้วนะคะดิฉันก็ยินดีกับคนที่ไปถ่ายภาพด้วยที่มุกดาหารที่มี planning ว่าจะซื้อที่ ด้วยกันหรือใกล้กันก็คุณก็รอดพ้นแล้ว สาธุบุญที่คุณ ได้ถวายธรรมาสน์ได้ทำความดี คุณรอดพ้นแล้วยินดีด้วยค่ะส่วน ใครจะเป็นลักจางกันเป็นรายต่อไป ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะไปรอดแค่ไหนเพราะว่าแอดมินเดิมๆหลายคนหายไปแล้วเพราะได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางอย่างที่จริงภาพที่มีการ ฝากเงินสดเข้าบัญชีผู้ชายคนหนึ่งแล้ว เขียนลงชื่อ ด้วยลายมือของผู้หญิงแต่เป็นชื่อผู้ชายนั่นก็คือผู้หญิงเอาเงินของตัวเองไปฝากเข้าบัญชีผู้ชาย เอาไปฝากเข้าเอง อืมก็เราก็ต้องเข้าใจนะคะแล้วเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะคือแสนหนึ่งนั้นครั้งหนึ่งเราเห็นแสนหนึ่ง แล้วครั้งอื่นๆอีกนะคะ ครั้งอื่นๆอีกนะคะเรื่องนี้ดูเหมือนคนขับรถคู่ใจจะรู้ดีค่ะ ต้องถามลุงวิทย์หรือเปล่านะ ค่ะดูเหมือนพอ เอฟ ซี ที่จ่ายเงินไปแล้วเริ่มทวง ว่าทำไมไม่ทำอันนี้สักทีทำไมไม่ทำอันนี้สักทีก็เริ่มทำแล้วค่ะเพราะว่าเงินเทพื้น เขาให้มานานแล้ว ก็ยังบอกว่าไม่มีเวลาทำตอนนี้เขาทวงก็ต้องเริ่มทำตอนนี้ก็เริ่มเทพื้นแล้วทีนี้มีคนมาถามดิฉันว่าเทพื้นข้างล่างแล้วไหนว่าจะทำบันไดเขาคงทำบันได อยู่นอกบ้านตามเคยเห็นไอ้ตัว เหล็กที่เชื่อมมาอย่างนั้นไหมคะนั่นน่าน่าจะเป็นรูรอดบันไดขอให้นึกถึงภาพที่ บันไดที่กกอกค่ะคงไม่ต่างกันนะ โบราณถือนะคะบันไดที่มันไม่คุ้มฝนคุ้มแดดที่มันอยู่นอกบ้านอะไรแบบนี้แล้วก็คงจะเป็นอะไรที่ชันๆจะเดินขึ้นเดินลงก็ต้องเสียวตกกันอีกตามเคยก็รอดูค่ะว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าทำคลิปขึ้นมาว่าโอ๊ยวันนี้ได้อีกแล้วก็คือ แม่น้อยนิวยอร์กหลังจากที่เขาบ่นเรื่องเสียงไม่ได้ยินทำคลิปก็ไม่ได้ยินเสียงอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจเปย์ไมค์ให้ใหม่หนึ่งอันก็ราคาเป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ นางเมียก็ดีอกดีใจอุ้ยมีคนซื้อไมค์ให้แม่น้อยซื้อให้คืออยากถามเหมือนกันว่าในนานั้นน่ะข้าวของที่ใช้อะไรเนี่ยมีสักชิ้นไหมคะที่ซื้อเอง อยากถามเหมือนกันค่ะ พวกคุณเอาแต่กลด่าว่าสาวิตรีหลอกเงิน เอฟ ซี หลอกเงิน เอฟ ซี มาสร้างบ้านแต่อันเนี้ยเห็นเห็น ทุกบาททุกสตางค์จะไม่จะอะไรยังไงก็ เขาก็จะบ่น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 กันอุ้ยเสียงไม่ได้ยินเนี่ยไม่แตกไม่ไม่ดีแล้ว เอฟ ซี ก็จะซื้อให้ เหมือนหลายๆอย่างค่ะ อย่าว่าแต่ของเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะของแค่พันสองพันเขาก็ขอ เอฟ ซี อย่างรถเข็นเป็นต้น แต่รุมด่ากันแต่สาวิตรีเวลาไอ้พวยขอได้บอกไอ้พวยมีบารมีนาน ทำไมไม่มองว่าสาวิตรีมีบารมีบ้างนะคะแต่ดิฉันไม่เห็นสาวิตรีจะไปขออะไรใครเขาไปเที่ยวมี เอฟ ซี เป็นนายทุนให้เป็น เอฟ ซี เชิญไปเป็นแขก เอฟ ซี จ่ายให้ก็ไปอิจฉาริษยาเขาไปเที่ยวฟรีไปล้างผลาญ เงินพวกคุณเหรอคะไอ้เค อิจฉาก็ใช่ไหมไอ้เค เพราะไอ้เคเนี่ยต่อให้มีใครอยากเชิญไปไหนก็ไปไม่ได้ น่าจะกลัวโดนหมายจับค่ะ ค่ะก็กว่าจะไปถึงและมีภาพนี้กันได้นะคะนายนาทีใจบุญก็ล่อเข้าไปไม่ต่ำกว่าห้าคลิปนะคะ แล้วจากนั้นพอขึ้นไลฟ์แล้วก็เอาคลิปมาซอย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  แค่การทำคอนเทนต์ไปป่าไม้ครั้งเนี้ย น่าจะได้คลิปไม่ต่ำกว่าสิบสองคลิปไปแล้วนะคะ ที่เราเห็นก็คือว่าไม่ได้ไปพบท่านท่านไม่อยู่ไม่ได้พบเขาบอกว่าเขาได้คุยโทรศัพท์อะไรอย่างนี้กันเราก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนแต่ที่แน่ๆก็คือมีแค่หน้าห้องมารับเอกสารแล้วก็รับเอาไว้เท่านั้นนะคะแต่ออกมานั่งเล่าว่าโอ้โหนี่สองที่โดนไปแน่นอนแล้วเดี๋ยวที่ที่สามจะต้องมาอีกแน่ๆเดี๋ยวจะไปร้องเรียนที่ที่สาม จะไปร้องเรียนที่ไหนอีกคะที่ที่สาม ก็ คือช่วยทำอย่างที่พูดบ้างนะคะ ไอ้คดีหนึ่งเนี่ยมันต้องโดนอย่างแน่นอนแต่ดิฉันบอกแล้วว่า มันไม่น่าจะผิดกฎหมายแต่ผิดกฎระเบียบ และมีฎีกาอย่างนี้หลายคดีถ้าอัยการต้องสั่งฟ้อง ไม่เป็นไรค่ะศาลจะเป็นคนพิจารณา การสู้ก็จะยกฎีกาพวกนี้ขึ้นมาเอากฎระเบียบอะไรพวกนี้ขึ้นมาพูดถึงว่ามันไม่ได้เหมือนกรณีของชัยพลรุกป่านะคะยังไงก็ตามทีดิฉันยังเชื่อมั่นจากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวที่ที่สองน่าจะต้องโดนปักป้ายอย่างนู้นอย่างนี้ อยากจะให้เทียบดูกันว่าเอ่อสวนยางไอไหลเนี่ยมาตรวจปุ๊บพบความผิด เขาก็ไปดำเนินการแจ้งความไว้ทันทีแต่ในส่วนของสวนช่างวาดูเหมือนจะยังไม่มีการ แจ้งความเพราะไม่ได้พบการกระทำผิดการตรวจหลักของการตรวจก็คือเขามาดูว่าทำไมที่ตรงนั้นถึงไม่ได้เข้าคทช.ก็ไม่รู้ว่างานนี้ใครอำใครมันจะเหลือเหมือนเรื่องที่อุ้ยท่านผอ.ป่าไม้หกโทรมาคุยครับวันนี้นะผู้ ถูกร้องเรียนกับทนายพากันมาให้ปากคำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าเอ่อผู้ร้องเรียนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ของนายชัยพลที่มีปัญหากันมาก่อน อันนี้แหละค่ะจะเหมือนกรณีนั้นไหม เพราะงวดนี้ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดไม่ได้มีการอะไรแล้วก็มีแค่คือเขาคงจะรู้กันแล้วว่าพวกนี้วุ่นวายแค่หน้าห้องมารับเรื่องเอาไว้นะคะ ค่ะก็เห็นนายนาทีใจบุญในมูแต่วุ่นวายเล่นงานคนนู้นคนนี้ไปกับยูทูบเบอร์เสร็จจากนี้ก็ไปกินไปเที่ยวคือไม่ได้มีเวลาดูแลลูกเมียช่วยเมียทำงานเลยดิฉันเห็นแก่ลูกผู้หญิงด้วยกันก็เลยเอามาโปรโมทซะหน่อยสนใจอยากสวยแบบเมียไอ้ขาหมูก็ลองใช้ดูนะคะราคาก็น่าจะย่อมเยาอยู่อันนี้ดิฉันช่วยขายของให้นะเห็นว่าผัวเขา ไม่ได้สนใจลูกเมียเลยวันๆหนึ่งเอาแต่ตามหึงว่าดำแจ๊ะมันไปกับผู้ชายมันไปกับผู้ชายคนไหนมันไปได้กันแล้วหรือยัง ก็เลยคิดว่าเออช่วยเมียเขาขายของหน่อยดีกว่าเห็นทำงานตัวเป็นเกลียวแล้วต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเสียด้วยเพราะว่า พ่อเด็กผัวของผู้หญิงคนนี้ ไม่สนใจครอบครัวค่ะ ค่ะเรามาจบกันด้วยคดีในวันนี้นะคะวันนี้ที่เราทราบจากเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่หยาดเพชรทำคลิปว่ากำลังจะเดินทางไปพัทยากำลังจะถึงแล้วคือนั่งอยู่บนรถนะทำไปไม่รู้กี่คลิปถึงจะถึงวันนี้จะไปกระชากหน้ากากเอ่ออีหน้ากากอย่างนู้นอย่างนี้คุณจะไปกระชากเขาได้ไงคุณอยู่ในฐานะจำเลยและวันนี้เป็นการไต่สวนมูลฟ้องนะคะเพราะฉะนั้นการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย มันเป็นเรื่องของโจทก์ กับศาลจำเลยไม่ต้องไปก็ได้แต่จำเลยมีสิทธิ์ที่จะยื่นเอ่อขอให้ทนายเนี่ยเข้าไปซักค้าน เสร็จแล้ว ลาเต้เนี่ยก็ออกมาขึ้นไลฟ์อุ้ยทำไมมันไวจังมันอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นยังไงไปหาไม่เจออื่นสารพัดแล้วก็พูดกันว่าวันเนี้ยพิจารณาไวมากเลยนะไม่ถึงชั่วโมงแล้วศาลเขาใช้คำพูดเป็นนิทานเนาะประธานในที่ประชุมอย่างนี้ดิฉันรำคาญค่ะแล้วศาลก็เขาบอกว่าศาลก็บอกว่าสัปดาห์หน้า ถ้าทางฝั่ง ทนายจำเลยยังไม่มาตามนัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหานะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนฐานะจากเป็นอันนู้นเป็นอันนี้เป็นอะไรยังไงไปทำให้คนเข้าใจว่าไต่สวนมูลฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์หน้าจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาออกมาถ้าเป็นยกฟ้องเรียกว่าคำพิพากษาถ้าเป็นรับว่าคดีมีมูลเรียกว่าคำสั่ง ดิฉันเลยจับโกหกได้ว่าวันนี้มันไม่ได้มีการไต่สวนมูลฟ้องค่ะมันไวเพราะว่าอะไร ทางฝั่งจำเลย ส่งคนมายื่นเรื่องขอ เลื่อนไปโดยมีการขอว่าจะขอส่งทนายเข้ามา ซักค้านแต่วันนี้ทนายติดกรณีเดียวกับวันที่สิบมีนาที่ไอ้ไหลและทนายมันทำนั่นแหละค่ะ คือจะขอให้เป็น นัดหน้าได้ไหมนัดนี้ติดมาซักค้านไม่ได้ขอเป็นนัดหน้า ก็คือ ทางศาลก็ดูวันแล้วเขาก็จะดูวันว่างกันทางนี้ว่างไหมไม่ไม่ก็คือเป็นอาทิตย์หน้าตามอันนี้อาทิตย์หน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ตามที่ลาเต้เป็นคนพูดว่าศาลสั่งว่าอาทิตย์หน้าทำไมมาไม่อะไรยังไงเดี๋ยวจะโดนนั่นโดนนี่จริงๆแล้วก็คือมีนัดใหม่เหมือนกับทางวันที่สิบเหมือนกัน โดยทางโจทก์ขอว่าถ้างวดหน้ามาไม่ได้มาอะไรยังไงก็คือขอไต่สวนละถ้าอย่างนั้นจะไม่รอแล้วนะ จะไม่รอแล้วจะไต่สวนให้เรียบร้อยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนเป็นการประวิงเวลานะคะ แต่ลาเต้พูดให้คนเข้าใจเหมือนกับว่าไต่สวนแล้วจะมีการพิพากษาในสัปดาห์หน้า ไม่น่าจะเป็นความจริงค่ะเพราะถึงจะพิพากษาวันพิพากษาหรือวันอ่าน นัดฟังคำสั่งเนี่ยจำเลยทนายจำเลยไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ รอหมายอยู่ที่บ้านไม่มีความจำเป็นต้องมา แต่วันนัดพร้อมสอบคำให้การนี้ต้องมาแล้วอยู่ในตำแหน่งจำเลยแล้วตอนนี้ยังไม่เป็นจำเลยไงจะมาหรือไม่มาก็ได้แต่ถ้ายื่นมาว่าจะเอาทนายมานัดไต่มาไต่สวนด้วยมาซักค้านในการไต่สวนเนี่ย ถ้ามาไม่ได้ติดเขาก็จะเลื่อนให้ แต่ถ้างวดหน้าไม่มายังติดอีกแล้วก็ไม่มาเขาก็จะไม่สนและคือเขาก็จะไต่สวนไปเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นอย่างที่ลาเต้เล่าอันนี้ที่ฉันดูจากประสบการณ์จากเท่าที่รู้และไอ้หลายมันก็ทำอย่างนี้มาสองรอบแล้วนะคะ ก็มันไม่ใช่กะว่าอาทิตย์หน้าจะรู้กันแล้วว่ามีมูลไม่มีมูลไม่ใช่ค่ะอาทิตย์หน้าถึงจะมีการไต่สวนจริงๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยน่าจะเป็นการ แค่ไปขอเลื่อนค่ะเพราะจะไอ้มีข่าวที่ว่าผู้หญิงในรูปไม่ใช่ลาต้งลาเต้ยังไม่ได้มีการไต่สวนอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้ว ทีเนี้ยคดีนี้นะคะคนฟ้องไม่ใช่ลาเต้ แปลกนะคะ แต่ลาเต้รู้ทุกอย่าง ได้ยังไง คนฟ้องคือศศิพรทาโทนนะคะ ฟ้องว่าถูกเอารูปไปแขวนและถูกเอ่อ ทำให้คนเชื่อว่าเป็นผู้หญิงใส่หน้ากากคนนี้เพราะฉะนั้นคนฟ้องคือศศิพรทาโทนจุดนี้แหละค่ะ ที่ดิฉันบอกว่าไอ้ที่ว่านินทานินทาตอนคาราโอเกะนั่นน่ะจริงๆแล้วเขาหวังดี คุณไม่ได้เป็นคนฟ้องคุณไม่ใช่ศศิพรทาโทน คุณไม่น่าจะมีสิทธิ์เข้าไปนั่งในตรงนั้นแล้วคุณรู้เรื่องราวได้อย่างไร ว่าศาลพูดอะไรยังไงแต่คุณบอกคุณเล่านิทานคุณเล่านิทานด้วยแต่ยิ่งคุณยิ่งพูดเยอะมันยิ่งแสดงตัวตนว่าคุณ คือใคร คุณไปรู้เดี๋ยวเขานัดกันนัดหน้าอาทิตย์หน้าอย่างอะไรยังไงคุณรู้ได้ยังไงคะหรือคุณสนิทกับศศิพรทาโทนสนิทพอที่เขาจะมาโทรบอกคุณว่าเต้เต้เต้นี่นะเกตวันนี้เกตเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้นะเต้นะเต้ไปเล่าได้เลยนะ ใช่หรือเปล่าคะดิฉันเลยบอกว่าคู่นี้ดูเหมือนมวยถูกคู่จริงๆค่ะ ในระหว่างคนใส่หน้ากาก กับคนที่เขาเรียกว่าโอ่งแดงหรืออึ่งอ่างนั่นก็คือหยาดเพชรปอยเปตนั่นเอง เพราะอะไรพอๆกันไปดูหยาดเพชรบ้างค่ะไม่เบาเลยทีเดียว ค่ะส่วนหยาดเพชรก็ลีลาเยอะ ไม่แพ้กันค่ะ ขับรถมาทำคลิปไลฟ์มาบนรถจะถึงพัทยาแล้วเดี๋ยวอึ่งจะไปกระชากหน้ากากอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ยนี่อุ้ยไปทางไหนดีอุ้ยตายแล้วตายแล้ว จี พี เอส พาหลงทางอุ้ยจะไปไม่ทันจะไปไม่ทันเสร็จแล้วเป็นยังไงไปโผล่ที่ริมน้ำโขงแล้วโอ้ยสิริพามาผิดทางคือ นี่แหละค่ะเพราะว่าพวกคุณไม่มีใครทุกคนเล่นมุกเล่นคอนเทนต์กันหมด คนถึง ไม่ได้ อะไรนอกจากความฮาความขำแล้วก็มองว่าโอ้แต่ละคนเนาะ ทำกันไปได้เนาะอะไรแบบเนี้ย มันไม่มันไม่ได้อะไรอย่างอื่นค่ะ ลาเต้เอง ออกมาเล่าเรื่องคดีของศศิพรทาโทนเหมือนตัวเองเข้าไปนั่งในศาล ใช่ไหมคะ คดีนี้ลาเต้เป็นคน ฟ้องไม่ใช่ลาเต้สิศศิพรเป็นคนฟ้องหยาดเพชรเป็นจำเลยนะคะลาเต้เกี่ยวอะไรด้วยคะไปเกี่ยวอะไรด้วยหรือรู้จักกับศศิพรทาโทน รู้จักกับปานาคปัญจรัตนะ ไปเกี่ยวอะไรด้วยไปที่ศาลทำไมไปรู้เรื่องอะไรในศาลเขาพูดอะไรคุณรู้หมด หรือปานาคโทรมาบอก เนี่ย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  แต่เองเต้เต้เขาอย่างงู้นอย่างนี้นะข้างหยาดเพชรก็อุ้ยจะไปถึงนั่นโอ๊ยตายแล้วสิริพาฉันหลงทางคือมีความรู้สึกว่าคู่นี้มวยถูกคู่ค่ะ มวยถูกคู่อย่างนี้น่าจะจบลงด้วยการจ่ายเงินกันหรือเปล่าเอ่ย รอดูนะคะ เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ <laughs> เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ค่ะเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ เพราะว่า ดิฉันมองว่าอืม ไม่ว่า ไอ้คดีที่ศศิพรฟ้องเนี่ยนะคะ ไม่ว่าศศิพร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเขาเป็นลาเต้หรือไม่เป็นลาเต้อะไรนะคะมันอยู่ที่ว่า สิ่งที่หยาดเพชรเอารูปเข้าไป และบอกว่าเขาถูกจับก็ได้นี่มันเป็นการ ทำให้เขาเสื่อมเสียหรือเปล่าตัวเขาแม้ว่าเขาจะเป็นลาเต้จริงหรือไม่จริงอะไรยังไงอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นคดีเนี้ยมันน่าจะมีมูลอยู่ละค่ะมันไม่เกี่ยวว่า เป็น ตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ไอ้การแสดงออกของลาเต้ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คดีของหยาดเพชรที่ ฟ้อง ลาเต้ล่ะ ว่าลาเต้ด่าเขาเลยโดยที่ฟ้องลาเต้ ในชื่อของศศิพร ตัวเนี้ยหยาดเพชรจะต้องไปโยงว่าเขาใช่ ผู้ กระทำความผิดจริงหรือเปล่าตามฟ้องหรือเปล่า ตรงนี้แหละค่ะแต่ในคดีของลาเต้ไม่ใช่ลาเต้เอาอีกแล้วผิดอีกแล้ว ศศิพรฟ้องหยาดเพชรวันนี้ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ไม่จำเป็นจะต้องดูให้ดูว่าการกระทำของหยาดเพชรนั้นทำให้ศศิพรผู้หญิงคนนั้นเขาเสียหายหรือไม่เขาจะเป็นลาเต้หรือไม่เป็นลาเต้ไม่เกี่ยวกัน เขาเสียหายหรือไม่ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะต้อง ไปดูกัน ดิฉันว่าโอกาสที่มันจะมีมูลมันก็ค่อนข้างสูงอยู่เพราะอย่างที่ดิฉันบอกไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นลาเต้หรือไม่เป็นลาเต้แต่เกี่ยวว่าการกระทำของหยาดเพชรทำให้ผู้หญิงคนนี้ทำให้เจ้าของรูปตัวเนี้ยเป็นใครก็ตามทีเนี้ยคนเนี้ยเสียหายไหม มันก็น่าจะเสียหายอยู่ ยกเว้นว่าศาลจะมองว่าเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็ควรจะเตือนภัยอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องไปรอดูกันนะคะแต่ที่แน่ๆสองคนนี้พอๆกันค่ะ หาอะไรที่เป็นความจริงได้ยากมาก